ครับมากินผัดเผ็ดหมูป่าครับกับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับที่ร้านนี้ครับผมอยู่บ้านดงบังครับห่างจากบ้านผมประมาณ สามสี่ กิโลเมตรนี่แหละนะครับ บ้านดงบังติดถนนเลย พอดี ร้านนี้ขายอาหารตามสั่งขาย ขายขนมด้วยเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยครับข้างนี้แฟนสามีเขาเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยครับขายขนมขนมด้วย เออ นะครับ บรรยากาศในร้านมาดูกัน บรรยากาศในร้านนะครับประมาณนี้นะครับผม ข้างหลังน่าเป็นสวนสวนมะม่วงสวนต้นกอไผ่ ตอนนี้ผมสั่งก็เป็น ผัดเผ็ดหมูป่านะครับวันนี้กินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ธรรมดาสี่สิบบาทพิเศษห้าสิบ มันจะมีนอกเหนือจากผัดเผ็ดหมูป่าก็มีนะครับอันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย ครับ ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับผัดเผ็ดหมูป่า หากินยากมากเลยผัดเผ็ดหมูป่าแถวบ้านผมไม่มีก็ต้องมากินที่นี่แหละ บ้านดงบังครับเขตอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ครับถ้าใครอยากมากินมากินได้เลย ติดข้างทางติดริมถนน ข้างทาง เดี๋ยวผัดเผ็ดหมูป่ากำลังเรียบร้อยอยู่นะกำลังเสร็จนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่า ยังไม่เคยมากินนะครับเพราะว่าเห็นมีผัดเผ็ดหมูป่าก็เลยต้องมากิน <laughs> แต่แถวบ้านผมไม่มีขาย หายากครับแต่ว่าถ่ายห้องครัวไม่อยากถ่ายนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเสิร์ฟมาเลย อยู่นี่ก็มีต้มแซ่บด้วยนะครับอยู่นี่ ว่าร้านแกเนี่ยสามีแก เขาเปิดเปิดร้านซ่อมมอไซค์ด้วยนะครับอยู่ ฝั่งด้านโน้นร้านซ่อมมอไซค์ขายขนมขายพวกเครื่องดื่มด้วย เอ่อ อันนี้ บ้านดงบังนะครับบ้านดงบังก็อยู่ห่างจากบ้านผมไม่ไม่กี่กิโลประมาณ สามสี่ กิโลแหละนะครับ เอ่อ ติดถนนเลยบ้านดงบังตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยังไงถ้ามาจากทางขอนแก่นจะเข้ามาในอำเภอยางตลาดมันต้องผ่านบ้านบ้านนี้อยู่แล้วก่อนที่จะถึงบ้านผมมาแล้ว ผัดเผ็ดหมูป่ามาแล้ว นะครับเออนี่แหละหน้าตา มาดูกันหน้าตาโอ้โห น่ารับประทานมากเลย <laughs> ใช่ครับเส้นเล็กครับ เส้นเล็ก สั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นเล็กเนี่ย เดี๋ยวเรา กินผัดเผ็ดหมูป่าก่อนนะครับดูกัน อืม ใช่ นะครับขออนุญาตนิดนึง ผัดเผ็ดหมูปลานะครับมันมันไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยวโฟกัสก่อนนี่ นะครับ ผัดเผ็ดหมูป่า โอ้โห ใส่ผัดใส่มะเขือด้วยนะใส่มะเขือด้วยนี่ <laughs> อือหือ อร่อย อร่อยมาก กินเดี๋ยวครั้งลองสั่งครั้งละสองอย่าง ถ้ากินแบบ น้อยๆเมนูหน่อยถ้ามีแค่เมนูเดียวมันไม่น่า มันไม่น่ากินเท่าไหร่ต้องสักสองเมนู มันถึงจะน่ากินนะกินเวลากินข้าวนี่เราต้องมาสัก สองสามเมนูถึงจะน่ากิน <laughs> ก็เรียกกินเอา <laughs> อร่อยครับใช้ได้นะ อร่อยใช้ได้ มาถูกร้านแล้ว <laughs> มาถูกร้านที่ทำอร่อยอย่างเงี้ย อ่ะ ดูเมนูนี้ครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มาดูกัน นี่นะก๋วยเตี๋ยวเป็ด นะครับ ไม่ไม่มีแต่ช้อนยาวก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอ้โรยถั่วลิสงด้วย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีนี่ครับมีเลือดเป็ดหัวใจหัวใจเป็ด ผมสั่งเส้นเล็กนะครับ เอ้หัวใจเป็ดนั่นนี่ หัวใจเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาเดี๋ยวปรุงเครื่องก่อน น่ารับประทาน ว่าร้านนี้ไม่เคยมากิน ต้องลอง ปรุงเครื่องโอ้โหพริกนี่น่าเผ็ดมากเลยสีแดงๆกึ่มๆเลย ใส่สองช้อนพอ ระวังเผ็ดนะใครมากินร้านเขานะพริกเนี่ย <laughs> สีโคตรแดงเลย หน้าเผ็ดมากใส่น้ำส้ม คนที่ไม่ชอบน้ำส้มเยอะก็ต้องใส่เล็กน้อยครับส่วนมากผมจะชอบชิมน้ำมันก่อน ก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่จะปรุงน้ำปลานะครับลองชิมน้ำมันดูก่อนเออ เผ็ดหมูป่าเขานี่ก็มีมะเขือนะครับผัดใส่มะเขือด้วย โอ้ใช้ได้เลย ยังไม่ต้องไปปรุงน้ำปลานะเนี่ย สำหรับผมเนี่ย ไม่ต้องไปปรุงน้ำปลาก็ได้ อันนี้ก็กินได้แล้ว ครับผม ถ้าอันไหนอร่อยมากก็ ก็กินอันนั้นหมดก่อน แต่ผัดเผ็ดหมูป่าเขาก็อร่อยจริงๆครับ เราใส่เลยได้พี่ ใส่ได้อยู่ ผัดเผ็ดหมูป่าแซ่บอยู่
ตำรวจโนนสูง
แม่นบ่
เกือบทุกวัน
แล้วตำรวจยังมากินทุกวันเลยวะ เจ้าของร้านว่า ทางแฟนเขาเปิดร้านซ่อมมอไซค์ แต่ภรรยาของ เขาเนี่ยก็ เปิดร้านอาหารขายอาหารแบบนี้เหรอ ผัดเผ็ดหมูป่าก็ดูสีสันก็น่ารับประทานแล้วแต่ก็แซ่บจริงๆนะ <laughs> ว้าว คัดเอาเอาแบบหนังที่มันติดมัน นะครับ หนังหนังหมูป่าที่มันติดมันนะ เขาคัดมาเนี่ย มันก็เลยแบบน่าอร่อยเนี่ย หนังติดมันมันนะ เหมือนเหมือนเหมือนเนื้อหมูสามชั้นน่ะ ขนาดผมยังไม่ปรุงน้ำปลานะมันยังกินได้อยู่นะ ผมคิดว่ามันพอดีอยู่นะ ปรุง แล้วแต่ลิ้นใครลิ้นมันนะ <laughs> แต่ความคิดผมนะ คิดว่ามันพอดี แต่ก็ปรุงไป ปรุงไปอีกนิดนึงเผื่อความเข้มข้นนะอืม อืม เส้นเขาเหนียวนุ่มมากเลยเส้นเขาเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา สมกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ กินข้าวเจ้ามันก็ไม่ได้อิ่มเท่าข้าวเหนียวนะ สักพักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงผ่านไปก็หิว อยากกลับไปกินข้าวเหนียวเหมือนเดิม มันก็หิวข้าวได้อีกเหมือนเดิมครับ ว่าพื้นคนอีสานเหรอวะ จริงๆเลย <laughs>